สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
อยู่กับพวกเราในรายการจิ๊กโก๋
คุยเพลงโอ้
โอ้ ละนิด
<laughs>
เหมือนเดิมนะฮะเรามีเรื่องตลกโจ๊กโปกฮามาเล่าให้ฟังเออโปกฮาแต่ก่อนจะมาฟังเรื่องตลกนี่ดูเลยด้านล่างเลย
ครับ โปกฮา แป๊บแป๊บแป๊บ
สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราวิ่ง
ยอด
นะฮะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกค่ายและทุกบริษัทห้างร้านและแน่นอนวันนี้กูมีเรื่องเล่าให้ฟัง
โปกฮาใช่ไหม เอามาไอ้อ้วนเอามาดูสิมันจะขำตามที่มึงดันลาไปเอามา
นั่นแหละคือความกดดัน ที่ฉันต้องทนต้องเจอ
เฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่บางทีก็ไม่ขำนะขำเองขำเองนะเออ
จัดไปเพื่อนจัดไปเอาลองดู
กูมีเรื่องเล่าให้ฟัง
เออ
เรื่องนักการเมือง
อื
มีนักการเมืองคนหนึ่งตาย
ม
พอตายปุ๊บก็ต้องไปเจอยมบาลก่อน
อืม
หรือยมทูต
อืม
ยมทูตอ๋อนักการเมือง ให้เลือกเว้ย
เอา
มีโปรโมชั่นให้นักการเมืองเลือกด้วย
เออ
พาไปสวรรค์ก่อนเลย
เออเป็นไงบนสวรรค์
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปบนสวรรค์
อืม
พอไปบนสวรรค์ปุ๊บโอ้โหเห็นเหล่านางฟ้านางสวรรค์มีแต่สวยๆงามๆสถานที่สวยงามดอกไม้เนี่ยหอมกรุ่น
อืม
พอดูบนสวรรค์เสร็จปุ๊บฮะ
เออ
เดี๋ยวจะพาไปดูอันที่สอง ไปดูนรก
ไปดูนรก
เออพอไปลงนรกปุ๊บโอ้โหนักการเมืองตาเหลือกตาลาน มี
ถูกใจเลยใช่ไหม
ทุกอย่าง อาบนงอาบนวดมีหมด้
โอ ยโอ้
แหล่งโอ้โห
เข้าทางเลยโอ
แหล่งพี่ยาสุรานารีพร้อม
้ เออ
เป็นยังไง ดูทั้งสองที่แล้ว
อืม
จะเลือกอยู่ที่ไหนนักการเมืองหัวเราะ
อ้าว เฮ้ย มึงตบกูทำไมเนี่ย
ชอบใจเออหัวเราะแบบ
อ๋อ กูว่าไม่ใช่นักการเมืองชอบใจหรอกไอ้อ้วนมันชอบใจ
เสดวเสดวแห้วเสดวแห้วเออหัวเราะแบบเสดวแห้วก็เลยบอกโอ้โหท่านยมบาลขออยู่ในนรกดีกว่าครบวงจรเอ
โอ้โห ครบวงจรครบวงจร entertainment ครบวงจร
อ เออใช่ พอนักการเมืองตอบปุ๊บอยู่ในนรก ยมบาลก็รีบพากลับนรกเลย
เออ
โอ้พอกลับมาทางนี้ไม่เหมือนเที่ยวที่แล้วเว้ย
เอาเป็นไรอ่ะ
จากเที่ยวที่แล้วเห็นสถานบันเทิงครบวงจรเนาะโอ้โหเห็นแต่การทรมานกระทะทองแดงแทงโอ้โห
เออ จากพระทองแดง โอ้ เอา
นักการเมืองกันในหนาฟิตเลย
เออ
โวยวายเลย ท่านยมบาล
เออ
ทำไมเที่ยวนี้ไม่เห็นเที่ยวที่แล้วเลยมีแต่การทรมาน
เออ
ยมบาลหัวเราะ สาใจแบบเที่ยวที่แล้วเหมือนนักการเมืองเราเลย
ไอ้อ้วน
ไอ้ที่เจ้าเห็นเที่ยวที่แล้วอ่ะ มันเป็นการหาเสียง
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กู ละงึด กู ละงึด